ครับตื่นมาตอนเช้า ไปครับขี่ซาเล้งมาหน้าบ้าน แฟนมาเอิ้นว่ามีคนมาถ่ายหน้าบ้านรถน้ำมันเบิดครับ จักมาใส่รู้มีหมา2ตัวผมส่องเบิ่งกันไปครับพี่น้องไปเบิ่งกัน ครับอยู่หน้าบ้าน นะครับ
ผมไปสมัครงานผมก็ มันหาสมัครงานก็ยังไม่ได้แล้วก็มีแต่ให้รอผมก็เลยเก็บของเก่าประทังชีวิตกับน้องมา
อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย
แต่น้ำมันมันหมดจริงๆผมไม่มีตังค์เพราะว่าขอใครไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
ได้
มาจากไหนกันครับ
แล้วก็มาจากสุราษฎร์ธานีแล้วก็สำเนารถเป็นชื่อน้องเป็น
โอ้
มีสำเนารถไม่ได้ขโมยรถใครมาครับนี่เป็นบัตร
ครับ นี่นะครับบัตร
สุราษฎร์ธานีครับ
กลับหัว มาจากสุราษฎร์เลยครับ
ครับ
นี่ครับบัตร เป็นบัตร
สำเนารถก็มีนะครับสำเนารถเป็นชื่อน้อง
ไม่เป็นไรครับ มาจากสุราษฎร์แล้วมาหาทำงานแล้วครับหรือไง
ครับก็มาหาสมัครงานครับสมัครงานตรงไหนก็มีแต่ให้รอให้รอครับ
อ๋อ
ผมก็เก็บของเก่าประทังชีวิตกับน้องมา
ตอนนี้จะไปไหนถ้าได้น้ำมันแล้วจะไปไหนครับ
ก็ถ้าได้ตังค์แล้วผมก็ ไปหาเก็บ ของเก่า ที่สุรินทร์ผมจะกำลังไปสุรินทร์กันถ้าเขามี รับจ้างตัดอ้อยหรือตัดอะไรเงี้ยผมก็จะหางานทำแต่นี่มันยังไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
น้องก็ไม่สบายไง
ครับ
ผมก็เลยต้องดูแลน้องกับน้องหมา2ตัว
ครับ ครับ
ที่เอาน้องหมา2ตัวมาเพราะว่า พอต่อรถซาเล้งให้ตอนเช้าตอน9 โมงตอน3 โมงเย็นก็ถูกรถชนขาหักผมเลยต้องเอาหมา2ตัวนี้มา
โอ้น่าสงสารนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้
มีรถนั้น
จะ
มีสำเนาเป็นชื่อน้องจริงๆแต่ส่วนมากที่คนเขามองผมอ่ะเขาว่าผมขโมยรถเครื่องใครมาหรือเปล่าเรื่อง
ครับครับ ครับ อ๋อครับอันนี้จะไปไหนต่อครับเนี่ย
ผมก็จะขี่ไปสุรินทร์นะครับก็เก็บของเก่าไปเรื่อยๆอันนี้บอกกับน้องว่า
อ๋อ อ๋อ
เราเก็บของเก่ากันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าน้ำมันมันหมดผมก็ไม่มีเหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะช่วยแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะช่วยค่าน้ำมัน
แต่ผมไม่ได้เป็นพวกหลอกลวงนะผมมีสำเนารถ
ครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับช่วยกันถ้าได้
ผมมีบัตรว่าเป็นคนสุราษฎร์มาจริงๆเพราะว่าเขาบอกว่า
ครับ
มีคนมาแบบนี้เยอะแต่ผมก็บอกขอบคุณครับไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
แล้วปั๊มมันถึงปั๊มไหมน้ำมันต้องทำไง
ไม่ มันต้องเดี๋ยวใส่ไปกับน้องในปั๊มมันอยู่ตรงคาเทคตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอารถมอเตอร์ไซค์ ถีบไปให้เนาะ
ได้ครับมันพอขี่ไปได้อยู่อีกนิดนึง
ครับอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันครับ ครับไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยว
แต่ผมก็ไม่อยากบอกใครแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีจริงๆ
เดี๋ยวผมเติมให้เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันให้แล้วกันเดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์ไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วตังกินผมก็ไม่มีเพราะว่าไปขอข้าววัดมาได้หน่อยนึงก็ต้องถูกน้องครับไม่มีตังกันจริงๆ
อ๋อ ครับ อ่ะ
เพราะว่าของเก่ามันบางวันบางจังหวัดก็เก็บได้เยอะบางจังหวัดก็เก็บได้น้อยเพราะว่าบางจังหวัดก็มีคนหากันเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อน เอายังครับ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย แอบซ้ายเลยนะไปซ้ายแอบซ้ายไว้ นะครับ คนเฮาเนาะครับนอกจากที่วางไหนครับซอยกันไปครับผม ปั๊มผิวหนาพูดครับ นะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมพาเพิ่นไป เติมน้ำมันกันครับผม นี่แหละครับมีอย่างผมก็ซอยเพิ่นจังซี่นะครับ ไปพี่น้องผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับอันตราย จอดปั๊มแล้วครับ ไปข้างในเลยไปล็อกไปล็อกนี่ก็ได้ ล็อกนู่นข้างในนู่นก็ได้ ล็อกในดีกว่า หมาเจอหมาไม่ได้นะมันวิ่ง ล็อกนี่ครับล็อกไหนล็อกนี้ดีกว่ามันถึงใกล้ แล้วเติมยังไงเนี่ยเบาะถอดยังไง
ครับเดี๋ยว เอานี้ออกครับ
อ๋อ ครับถอดปั๊มแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเพิ่นถอดเบาะ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันเพิ่น เต็มถังจับหมาเพิ่นเนี่ย จับหมาเขาหน่อยครับมันจะกัดมือเขา เอา95เต็มถังเลยพี่ 91พูดผิด
เอา91เนาะ
91พี่
95พี่
91หรือ95 เอา95แกก็ได้
95
เติมไปแล้ว เติมน้ำมัน ไปเรื่อยๆครับ
เรื่องสำเนา
ทะเบียนรถ
เป็นชื่อน้อง
อ๋อครับผม
ครับเรื่องจริงครับ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน <laughs> ทะเบียนรถครับ สุราษฎร์ <coughs> เท่าไหร่พี่
142 บาท
ครับ
เป็นสมาชิกไหมครับ
ไม่มีครับ ค่าเดินทางครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ติดกระเป๋า เอาไว้กินข้าวนะครับผม
น้องพี่เขาให้
ครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับเดินทางปลอดภัยพี่ผมไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน ครับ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 